เมื่อลูกนะครับเป็น Blaze และพ่อแม่เป็น Steel อ้าวลูกต้องทำตัวอย่างไรแล้วเนี่ยในเมื่อพ่อแม่เป็นคนที่ระเบียบจัดส่วนลูกเป็นคนที่ลั้นลาสนุกสนานตลอดเวลา สิ่งที่ต้องทำก็คือว่า พิสูจน์ตัวเองอย่างจริงจังและสื่อสารอย่างต่อเนื่องครับ ในความเป็น Blaze เราอาจจะมีความนอกระเบียบบ้างนะครับ ไหลบ้างเฮฮาบ้างลั้นลาบ้างสีสันบ้าง แต่พ่อแม่ Steel ส่วนมากจะมีกติกามีกฎจริงจังหน้าที่ของเราครับ ทำผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นให้ได้เลย ย้ำอย่างนี้เลยทำผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นครับ หน้าที่เราต้องทำหน้าที่เรา ส่วนความสนุกสนานเราเพิ่มเข้าไปได้ ที่พ่อแม่เราเข้มงวดกับเรา เพราะอยากให้เราได้ผลลัพธ์ตามที่เราควรจะได้ อยากให้เราเติบโต อยากให้เราแข็งแรง อยากให้เราสำเร็จ ทีนี้เขามีเส้นทางในสาย Steel ซึ่งมันค่อนข้างจะ solid แข็งแรงจริงจังขึงขัง เราอาจจะอึดอัดบ้างสื่อสารครับ อธิบายได้บ้างว่าทำแบบนี้ลูกสนุกกว่าทำแบบนี้ ลูกจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ขอลูกลองได้ไหม ซึ่งถามว่ามีโอกาสที่จะทนปฏิเสธไหม มีครับ แต่หน้าที่เราก็คือนำเสนอต่อไปเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปแปลกใหม่ไปเรื่อยๆ ย้ำสุดท้ายครับที่จะทำให้พ่อแม่ Steel ครับ มั่นใจและรู้สึกได้ว่าลูกของเราโตแล้วนั่นคือผลลัพธ์จากการลงมือทำอย่างจริงจัง อาจจะมีความตึงเครียดบ้าง หาเพื่อนทำความเข้าใจกับเพื่อน พาเพื่อนมารู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ เรียนรู้ไปด้วยกันมาเติบโตไปด้วยกัน จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เปิดใจได้ง่ายขึ้น เพราะความเป็น Blaze อย่างเราเราก็อยากมีเพื่อนเยอะๆ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบออกไปสังคมมากมาย หน้าที่เราก็คือ พาเขาเข้ามาคุยขออนุญาต เอาทุกอย่างแบบเปิดเผย 100% นะครับ ไม่จำเป็นต้องโกหก ไม่จำเป็นต้องหลบเลี่ยงครับ ใช้วิธีการสื่อสารตรงๆให้หมด แล้วจะได้รับผลลัพธ์อย่างที่ต้องการอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Genius อื่นๆที่อยากรู้หรืออยากเข้าใจครับโปรดติดตามคลิปอื่นๆของทาง Genius School ของเรานะครับ แล้วจะเห็นภาพ เหล่านี้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ